สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูคร่าวๆนะห่วงเชื่อมซึ่งอาจจะชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้เพราะว่ามีหลายเหรียญ ดูนะครับห่วงเชื่อมเนี่ย มีทั้งบล็อก พอขีดกับบล็อกทองคำผมมีอยู่สักสักสี่เหรียญให้เพื่อนๆดูว่าทำไมถึงเรียกว่าบล็อกพอขีด พอขีดเนี่ยคือตรงนี้นะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์ตัวคำว่าพอพานเนี่ยมีเส้นแตก เห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาเลยเรียกกันว่าบล็อกพอพานมีขีด ส่วนบล็อกทองคำเนี่ย คำว่าพระครูภาวนาเนี่ยสระอูชนขอบดูนะฮะสระอูสองอันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ชนขอบ มีพอขีดหรือแยกพอขีดอันนี้ชนขอบ อันนี้ชนขอบจริงแต่ขอบตัด เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกบล็อกทองคำแต่ถ้าพอพานมีขีดก็เรียกบล็อกพอขีด เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีตำหนิซ่อนอยู่เนี่ยไม่ยากนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแทบทุกเหรียญเนี่ยเหมือนกันหมดเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เล่นง่ายมาก ขอบเหรียญเนี่ยจะมีตัวตัดซ่อนอยู่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับเหรียญรุ่นนี้ราคากลางเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นแต่ถ้าผิวไฟแดงๆก็อยู่ที่ความพอใจ ของแต่ละฝ่ายนะครับ เหรียญรุ่นนี้หยิบมาเนี่ยพื้นเหรียญนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเพื่อนๆคือหลักการดูของผมเนี่ย เหรียญหูหูเชื่อมปุ๊บเนี่ยผมจะชอบดูเหรียญเนี่ยที่คีบปิ้น คีบปิ้นเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูได้นะฮะ ตรงระหว่างประมาณสัก ผมว่าบ่ายบ่ายโมงเนี่ยฮะจะมีคีบปิ้นทุกอัน ดูนะครับ ของเลียนแบบพยายามทำแต่ทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาประกบสักสามเหรียญให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง แต่วันนี้ผมจะเอาเฉพาะเนื้อทองแดงมารีวิวบอกว่าหลักการดูแท้เก๊เพื่อนๆดูนะครับ ซ้ายมือผมหรือขวามือที่ผมกำลังชี้อยู่เนี่ยอยู่ด้านด้านเหรียญเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือองค์หลวงพ่อหรือว่าขวามือผมเนี่ย ตรงประมาณหนึ่งนาฬิกาเนี่ยพลิกมาด้านหลังนะครับดูนะฮะ ตรงหลวงปู่ทิมอิสริโกเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าอะไร เห็นติ่งเนื้อเกินตรงนี้ไหมฮะ ติ่งเนื้อเกินเนี่ยเกิดจากการปั๊ม การปั๊มเกิดจากตัวตัดปั๊มแล้วแกะบล็อกเนี่ย ไม่ได้ลบความคมก็เลยทำให้มีขี้ปิ้นในโลหะ มีทุกอันนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมเพื่อนๆดูนะเห็นไหมฮะ เป็นทุกอันจะบล็อกพอขีดบล็อกทองคำ ด้านข้างขอบข้างตรงนี้ต้องมีทุกอัน ต้องคมๆด้วยนะฮะ ดูนะครับ แล้วมาเรามาดู เอาด้านหลังมาวางให้ดูนะครับเดี๋ยวค่อยมาประกบข้าง เห็นไหมครับ ตำแหน่งนี้มีทุกอัน แล้วคราวนี้เนี่ยขอบเนี่ยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆไม่จำตรงนี้ก็มาจำด้านล่างก็ได้ มีให้เราเห็นแทบแทบขอบด้านล่างทั้งแทบทุกอัน ไม่มีการสึกนะฮะเพราะเหรียญเนี่ย ยังไงขี้ปิ้นต้องอยู่ เป็นหลักแท้หลักพิจารณาแท้เก๊ พื้นเหรียญเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มแล้วมีพื้นกระจาย ได้คมๆดูนะเดี๋ยวผมให้ดูพื้นพื้นเหรียญนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ กระจายรัศมีคมๆเนี่ย ของเลียนแบบก็ทำยาก เห็นยังครับนี่คีบปิ้นนะ อันนี้ด้านหลังนะฮะเห็นไหมครับนี่ ให้เพื่อนๆเห็นกระจายนะการกระจายของพื้นผิวเนี่ย ของเลียนแบบทำไม่ได้ เพราะเกิดจากแรงปั๊มซึ่งหนักเป็นตันๆกระแทกลงไป แม้กระทั่งเหรียญนี้ผ่านการใช้ยันหลังนะ หลังใช้มาแล้วแต่ใต้พื้นก็ยังเห็น พื้นกระจายจนขอบด้านข้างให้เราเห็น เห็นไหมครับเอามาดูด้านหน้าอีกทีก็ได้ครับ เห็นไหมครับ การกระจายของพื้นโลหะในการปั๊ม เม็ดตาหลวงปู่คมๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับนี่การกระจาย การกระจายเกิดจากการกระแทกของ มูเล่ในการปั๊มขึ้นรูปด้านหน้าพอปั๊มกระแทกลงไปเนี่ยพื้นโลหะก็จะเกิดการกระแทก แรงกระแทกก็เลยมีพื้นกระจายให้เราเห็น นี่คือหลักการดูเหรียญพื้นฐานทั่วไป อันนี้ใช้พิจารณาเหรียญทั่วๆไปได้ทั้งหมดนะครับ เหรียญที่ได้ราคาก็คือเหรียญที่ต้องมีผิวไฟแดงๆเห็นไหมฮะในร่องเนี่ย เห็นไหมครับขอบเหรียญทั้งอัน มีหมดนะการกระจายของพื้น อ่าเห็นไหมครับ ผมพยายามจัดแสงให้เห็นนะ แม้กระทั่งเหรียญอยู่ในเลี่ยมพลาสติกก็เห็นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ แม้กระทั่งอยู่ในพลาสติกเนี่ยเราก็ยังเห็นตัวตัดได้ เห็นไหมครับสมมติเหรียญเลี่ยมพลาสติกมาแท้เก๊เนี่ยบางคนบอกเอ้ยต้องทุบเกิดเขาไม่ให้เราแกะเราก็ต้องตะแคงดูนะฮะ เห็นตรงตำแหน่งที่ผมบอกไหมฮะ ขี้ปิ้นเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ แล้วการกระจายของพื้นเหรียญเห็นไหม ขณะมีพลาสติกบังเราก็ยังเห็นการกระจายคมๆของเลียนแบบทำยากนิดหนึ่งขี้ปิ้นต้องมีแทบทุกอันนะฮะตรงตำแหน่งหนึ่งนาฬิกาเนี่ย ตรงอิสริโกเนี่ยครับหลวงปู่ทิมอิสริโก พลิกมาด้านหน้านี่ขนาดเหรียญอยู่ในเลี่ยมนะ เห็นไหมครับพื้นด้านล่างการกระจายของการความคม แรงกระแทกเนี่ยทำให้พื้นเหรียญเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับการกระจายรัศมีเนี่ย ดูนะครับ นี่คือหลักการดูของผมนะฮะทุกเหรียญต้องมีแบบนี้เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ แม้ว่าเหรียญอยู่ในเลี่ยมก็สามารถดูได้ถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตให้เราแกะ เราก็ต้องหาจุด ชี้ขาดซึ่งซ่อนอยู่ในตัวเหรียญ ดูการกระจายด้านล่าง แล้วการแกะบล็อกเห็นไหมฮะเสี้ยนที่พื้นเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เห็นเสี้ยนไหมฮะ เสี้ยนเต็มเลยนะฮะที่สังกติหลวงปู่เนี่ย นี่คือเหรียญที่ไม่ได้ใช้แต่ไม่มีผิวไฟ เสี้ยนคมๆเนี่ยถอดลำบากมากเห็นไหมฮะ อ่าเรามาดูการกระจายด้านหลัง เห็นไหมกระจายคมๆ ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ